มาเรียน thermodynamics กัน ในตัวอย่างที่แล้วนะครับ เราก็ได้คำนวณ คุณสมบัติของของผสมของเหลวไอโดยที่ เรารู้ค่าอุณหภูมิหรือความดันนะครับ แล้วเราก็ไป interpolate หาสมบัติตัวอื่น ซึ่งการคำนวณแบบนั้นก็จะเป็นการคำนวณที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ในคราวนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการคำนวณ หา สมบัติที่เป็นอุณหภูมิกับความดันบ้าง โดยที่เรารู้สมบัติตัวอื่นๆของของผสมของเหลวไอ ซึ่งโจทย์ลักษณะนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้บ่อย เวลาเราคำนวณทาง thermodynamics เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย บางทีเราอยากจะรู้ครับว่าตัวสารที่ออกมาที่เป็นของผสมเนี่ยมันมีอุณหภูมิหรือความดันเท่าไหร่ ซึ่งก็จะต้องใช้เทคนิคการคำนวณแบบนี้นะครับ ในตัวอย่างต่อไปนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในตัวอย่างนี้เขากำหนดสารทำงานเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ มี enthalpy จำเพาะ สามร้อยห้าสิบ กิโลจูลต่อกิโลกรัม คุณภาพ ไอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่โจทย์ถามหาคือถามหาอุณหภูมิ ในขณะที่บอกสมบัติ intensive ตัวอื่นๆมาให้เรา มันจะกลับไม่เหมือนกับตัวอย่างในคลิปก่อนหน้านี้ เห็นไหมครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยความยากบังเกิด อีกโคตรยากเลยละครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเข้าใจก็จะไม่ยากสบายสบายสบายทำทำง่ายนะครับ อันนี้วิธีการทำเนี่ยเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราจะคำนวณสมบัติของสารเนี่ยเราต้องบอกได้ก่อนว่ามันมีสถานะเป็นอะไร ครั้งนี้นักเรียนบอกได้ไหมครับ มันมีสถานะเป็นอะไร บอกได้แน่ๆนะครับ ก็คือเป็นของผสมแน่ แต่ไม่ใช่เพราะว่าเราอยู่ในหัวข้อของผสม แต่มันเป็นเพราะว่า เขาบอกค่าคุณภาพ ไอ มาให้ครับ คุณภาพ ไอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามันต้องเป็นของผสมแน่ๆ เพราะมีเฉพาะของผสมเท่านั้นที่มันจะมีค่าคุณภาพ ไอ ได้นะครับ พอเรารู้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการคำนวณต่อนะครับ เราก็เริ่มจากการหยิบตารางมาดูนะครับ เป็นตาราง อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ อิ่มตัวนะครับ จะรู้ได้ยังไง เราก็ดูที่หัวตารางเนี่ยครับ เนี่ยครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าหัวตารางจะเขียนไว้เลยว่าเป็น saturated อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ อย่างนี้เป็นตาราง อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ อิ่มตัว เอามาใช้ในการคำนวณได้นะครับ ประเด็นต่อมาที่เราต้องมาดูต่อก็คือว่าโจทย์บอกมาให้ว่า enthalpy จำเพาะมีค่า สามร้อยห้าสิบ องศากิโลอ่ะ สามร้อยห้าสิบ กิโลจูลต่อกิโลกรัม นะครับ พอเรารู้ค่า enthalpy จำเพาะมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาดูในตารางแล้วครับว่ามันควรจะตกอยู่ช่วงไหนนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าตารางนี้นะครับ enthalpy ที่เป็น เอช จี นะครับ มันจะมีค่าตั้งแต่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง สี่ร้อยสิบเก้า ซึ่งมันล้วนแล้วแต่มีค่ามากกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลจูลต่อกิโลกรัมทั้งนั้นเลย นะครับ งั้นเราจะเลือกตัวไหนดี เราก็ควรจะเลือกสักตัวหนึ่งครับ ที่มันมีค่าไม่น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ เพราะว่ามันเป็นของผสมใช่ไหมครับ มันจะต้องมีค่าไม่เกินค่า เอช จี แน่ๆนะครับ ก็ลองมาดูกันเราจะเลือกตรงไหนดี ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมก็ตัดสินใจเลือกที่ลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับ องศาเซลเซียส เหตุผลที่เลือกตรงนี้ก็เพราะว่า ก็ มั่วครับ คือเลือกไว้เพราะว่าเห็นว่า เอช จี มันก็ไม่เกินไม่เกินที่ต้องการ แล้วก็อย่าลืมว่าค่าคุณภาพ I มันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไอตัวค่า ค่าตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้ พอลดลงไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะมีค่าไม่เกิน นะครับ ไม่เกินกว่าที่เราต้องการคำนวณคือ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เลยจิ้มตัวเลขนี้มาก่อนนะครับ นักเรียนจะจิ้มเลขอื่นก็ได้นะครับ จะจิ้มที่ลบสามสิบสามเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ครั้งนี้ ขอจิ้มที่ลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า ไว้ก็แล้วกันนะครับ อันนี้พอเราได้ที่ลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า แล้วนะครับ เราก็มาเปิดตารางคุณสมบัติของมันนะครับ เราก็จะพบว่าที่ลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า องศาเซลเซียส มันจะมีค่า เอช เอฟ เท่ากับ หนึ่งหกห้าจุดแปดศูนย์สอง กิโลจูลต่อกิโลกรัม อย่าลืมเขียนหน่วยให้เป็นนิสัยนะครับ แล้วเราก็จะมีค่า เอช เอฟ จี เท่ากับ สองหนึ่งหก จุดสามหกศูนย์ กิโลจูลต่อกิโลกรัม นะครับ อันนี้ได้ตามนี้ละ คราวนี้สิ่งที่เราต้องการจะรู้ก็คือเราอยากจะรู้ว่าที่คุณภาพ I แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีตัว H เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น H ที่ คุณภาพ I เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีอุณหภูมิเท่ากับลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า องศา C มันจะมีค่าเท่าไหร่ ก็ตามสูตรครับ คือเท่ากับ เอช เอฟ บวกด้วย X เอช เอฟ จี อย่าลืมนะครับ สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะสารที่มีสถานะเป็นของผสมเท่านั้นนะครับ ถ้าไปเป็นไอร้อนยิ่งยวดหรือว่าของเหลวอัดตัวใช้มาผิดเลยนะครับ ห้ามใช้นะครับ เอาล่ะ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ เอช เอฟ ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งหกห้า จุดแปดศูนย์สอง X ก็คือ ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วก็ เอช เอฟ จี ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สองหนึ่งหกจุดสามหกศูนย์ นะครับ กดเครื่องเลขเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสามแปดจุด แปดเก้า กิโลจูลต่อกิโลกรัม นักเรียนจะเห็นว่าตัว H ที่คำนวณได้ที่ลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับ ถ้ามันมีคุณภาพ I แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะมี enthalpy จำเพาะอยู่ที่ สามสามแปดจุดแปดเก้า ซึ่งมีค่าน้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลจูลต่อกิโลกรัม ก็แปลว่าที่ผมจิ้มมาได้ค่าแรกนี้เนี่ยมันมีค่าน้อยเกินไปนะครับ ก็เลยจัดการจิ้มค่าที่สอง ซึ่งค่าที่สองที่ ผมเลือกจิ้มมานะครับ ผมก็เลือกจิ้มที่ ลบสิบองศาเซลเซียสครับ อย่างที่บอกนะครับ นักเรียนจะจิ้มที่ตรงไหนก็ได้ ครั้งนี้อาจารย์จิ้มที่ลบสิบองศาเซลเซียส ซึ่งจะเห็นว่า ลบยี่สิบหกอยู่ตรงนี้ ลบสิบอยู่ตรงนี้นะครับ จิ้มห่างมาเลยพอสมควรทีเดียวนะครับ พอเราเลือกที่ลบสิบองศาเซลเซียส เราก็ได้อย่างนี้ครับ ก็คือจะได้ว่าที่ ลบสิบองศาเซลเซียสนะครับ เอช เอฟ ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแปดหก จุด เจ็ดสองหนึ่ง กิโลจูลต่อกิโลกรัม แล้วก็ เอช เอฟ จี ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สองศูนย์ห้า จุด ห้าหกสี่ กิโลจูลต่อกิโลกรัม อย่าลืมเขียนหน่วยให้เป็นนิสัยนะครับ เราจะได้ออกมาว่า ถ้ามันมีคุณภาพ ไอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ลบสิบองศาเซลเซียส ตัว H มันเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ บวกด้วย เอ็กซ์ เอช เอฟ จี ซึ่งกรณีนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแปดหก จุดเจ็ดสองหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดแปด คูณกับ สองศูนย์ห้าจุด ห้าหกสี่ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ออกมามีค่าเท่ากับ สามห้าหนึ่ง จุดหนึ่งเจ็ด กิโลจูลต่อกิโลกรัม ตอนนี้เราได้มาจากสองอุณหภูมินะครับ นี่คืออุณหภูมิลบยี่สิบหกจุดสองห้า แล้วก็นี่คือลบสิบ ทั้งสองจุดนี้ผมจิ้มเอานะครับ เลือกเลือกเอาตามพอใจนะครับ พอผมเลือกเอาจากตรงนี้แล้ว ก็จะเห็นว่าเราได้คู่ลำดับมาแล้วครับ ก็คือที่นี้ลบยี่สิบหกจุดสองห้า มันมี enthalpy เท่ากับ สามสามแปดจุดแปดเก้า ที่ลบสิบ มี enthalpy เท่ากับ สามห้าหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ส่วนที่โจทย์ให้คือ enthalpy สามร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นกระบวนการ interpolate ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็เขียนตาราง interpolate ขึ้นมานะครับ โดยที่ ไอตัวที่เรารู้ค่าแน่ๆเนี่ยทั้งหมดสามตัวเนี่ยเราเอาไว้ทางด้านซ้ายนะครับ ตัวที่จะ interpolate หาค่าไว้ทางด้านขวาตาราง เพราะฉะนั้นครั้งนี้ตรงนี้เป็น h และนี่เป็น t นะครับ เรียงลำดับตามค่านะครับ ตรงนี้ สามสามแปดจุดแปดเก้า มีค่าน้อยที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ก่อน สามสามแปดจุดแปดเก้า นะครับ ส่วนตัว t ตัวนี้ก็คือคู่ลำดับมันนะครับ ก็คือลบยี่สิบหก จุดสองห้า นะครับ ตัวต่อไปก็คือ สามร้อยห้าสิบ ครับ ตามที่โจทย์ว่านะครับ สามร้อยห้าสิบ ตรงนี้เกิดจากอุณหภูมิเท่าไหร่ เดี๋ยวจะหานะครับ แล้วตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็คือ สามห้าหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ตรงนี้เกิดกับอุณหภูมิลบสิบองศา นะครับ พอเราได้อย่างนี้มาเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าสู่กระบวนการ interpolate ใช่ไหมครับ การ interpolate ของเราเนี่ยเราก็ ทำเหมือนเดิมครับ โกโบริกับอังสุมาริน ไม่ใช่ นั่นคู่กรรมนะครับ อันนี้คู่ใกล้ อันนี้คู่ไกลนะครับ นี่คู่ใกล้ นี่คู่ไกล ก็แทนค่าได้เป็น t ลบด้วยลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับ อย่าลืมเอาเครื่องหมายลบมาด้วยนะครับ หารด้วย ลบสิบ ลบด้วยลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า ก็จะมีค่าเท่ากับคู่ใกล้คู่ไกลอันนี้นะครับ ก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ อันนี้นะครับ ลบด้วย สามสามแปด จุดแปดเก้า หารด้วยคู่ไกลนะครับ ก็เป็น สามห้าหนึ่ง จุดหนึ่งเจ็ด ลบด้วย สามสามแปดจุด แปดเก้า นะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ออกมานะครับ คราวนี้นักเรียนก็แก้สมการหาตัว t นะครับ ลองถ้าดูคลิปไม่ให้ง่วงก็ลองหยุดแล้วก็กดเครื่องคิดเลขดู แล้วก็ เปิดดูต่อนะครับ แก้เครื่องคิดเลขมาก็จะได้ t เท่ากับ ลบ สิบเอ็ดจุดห้าห้า องศา C นะครับ นี่เป็นคำตอบจากการที่ ผมเลือกจิ้มที่อุณหภูมิลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า กับลบ สิบ องศา C มา interpolate นะครับ ก็จะได้ออกมาว่าถ้ามันมีค่า enthalpy เฉพาะ สามร้อยห้าสิบ กิโลจูล แล้วก็ มันจะมีอุณหภูมิเท่ากับลบ สิบเอ็ดจุดห้าห้า องศา C นะครับ คราวนี้เรามาลองดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้ายที่จิ้มมั่ง นะครับ ตะกี้นี้ผมเลือกจิ้มที่ ที่ลบ สิบ องศา C นะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ อันนี้เดี๋ยวจะลองจิ้มที่ลบ สิบห้า องศา C บ้างนะครับ ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อน ถ้าลองจิ้มที่ลบ สิบห้า องศา C นะครับ เราจะได้ออกมาว่า เอช เอฟ ของมันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแปดศูนย์จุดหนึ่งเก้าสาม กิโลจูลต่อกิโลกรัม และ เอช เอฟ จี นะครับ เอช เอฟ จี ก็จะมีค่าเท่ากับ สองศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์สี่ กิโลจูลต่อกิโลกรัม ได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับ แทนค่าลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ว่า H ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิลบ สิบห้า องศา C ก็จะมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ บวกด้วย X เอช เอฟ จี ก็แทนค่าลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งแปดศูนย์จุดหนึ่งเก้าสาม บวกกับ ศูนย์จุดแปด คูณด้วย สองศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ กดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น สามสี่เจ็ด จุดสี่ศูนย์ กิโลจูลต่อกิโลกรัม ซึ่งจะเห็นว่าคราวนี้เนี่ย ตำแหน่งในตารางมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนตาราง interpolate ใหม่ทีนึงก็ได้นะครับ สำหรับครั้งนี้ถ้าเราเลือกจิ้มจุดใหม่นะครับเราก็จะได้คำตอบเป็นแบบนี้ นี่ เอช ที นะครับตรงนี้ลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า ที่เอาโทษครับเมาส์บัตรและเอาใหม่ ตรงนี้นะครับ เอ่อ สามสามแปด สามสามแปดจุดแปดเก้า นะครับ แล้วก็อุณหภูมิตรงนี้ก็คือลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับ อุณหภูมิที่เราต้องการหาอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้โจทย์ให้มาคือสามร้อยห้าสิบ อันนี้มันอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า ถ้าเรียงลำดับกันดูนะครับตรงนี้สามสามแปดใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็มา สามสี่เจ็ดงั้นเอาสามสี่เจ็ดมาใส่ก่อนก็เป็น สามสี่เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ตรงนี้เกิดกับอุณหภูมิลบสิบห้าองศา ซีนะครับ แล้วก็ของเราก็คือสามร้อยห้าสิบอันนี้อุณหภูมิ T ที่ต้องการจะหา สังเกตดูนะครับเวลาเราเขียนตรงนี้เราเขียนเรียงจากน้อยมาหามากนะครับ ตรงนี้เราก็จับเหมือนเดิมนะครับคู่ใกล้คู่ไกลเหมือนเดิมแม้ว่าตำแหน่งมันจะเปลี่ยนไปแต่ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะครับตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น ลบสิบห้า ลบด้วยลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า หารด้วย t ลบด้วย ลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า ก็จะมีค่าเท่ากับฝั่งนี้บ้างนะครับคู่ใกล้คู่ไกลเหมือนเดิมก็จะเป็น ตรงนี้นะครับเป็น สามสี่เจ็ดจุดสี่ศูนย์ แล้วก็ลบด้วย สามสามแปดจุดแปดเก้า หารด้วย คู่ไกลครับก็เป็น สามห้าศูนย์ ลบด้วย สามสามแปด จุด แปดเก้า ซึ่งพอกดเครื่องคิดเลขหาคำตอบดูนะครับนักเรียนก็จะได้คำตอบมามีค่าเท่ากับ ลบ สิบเอ็ดจุด ห้าหก องศา ซี ในกรณีที่เลือกตารางแบบนี้นะครับเลือกจุดเป็นลบ ยี่สิบหก กับลบ สิบห้า นะครับอุณหภูมิที่เป็นคำตอบคือลบ สิบเอ็ดจุดห้าหก ตะกี้นี้ ตอนที่เราเลือกลบ ยี่สิบหกจุดสองห้า กับ กับลบ สิบ องศา ซีนะครับ คำตอบที่ได้มันเป็น t เท่ากับ สิบเอ็ด จุด ติดลบนะครับติดลบ สิบเอ็ดจุดห้าห้า องศา ซี นักเรียนก็จะเห็นว่าคำตอบมันไม่เท่ากันเห็นไหมครับคำตอบไม่เท่ากันแต่ว่ามันก็ ก็ไม่ได้ต่างกันมากสาเหตุที่มันไม่ต่างกันมากก็เพราะว่าจุดที่ เรามาใช้คำนวณเนี่ยระหว่างลบสิบกับลบสิบห้ามันไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับตัวอย่างที่ยกมาให้ดูเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าถ้านักเรียนเลือกช่วงการประมาณที่มันห่างมากๆนะครับคำตอบที่ได้มันก็จะเริ่มห่างเพี้ยนออกไปมากนะครับแล้วคำตอบทุกครั้งที่เลือกประมาณเนี่ยถ้าช่วงที่คล่อมอยู่ของตารางเนี่ย มันมันไม่เท่ากันนะครับเลือกไม่เท่ากันคำตอบที่ได้ก็จะไม่เท่ากันเป๊ะทุกครั้ง นะครับ ถ้าเลือกไม่เท่ากันนะครับ ก็จะได้คำตอบไม่เท่ากัน อย่างไรก็ดีนะครับ มันมีหลักการอยู่ที่ว่าเวลาเราทำการ interpolate เนี่ย เราจะต้องพยายามเลือกตรงค่าที่คล่อมกับค่าที่ interpolate คือค่าบนกับค่าล่างของตารางเนี่ยให้อยู่แคบที่สุดนะครับ อย่าให้ห่างจากค่าที่ต้องการจะประมาณมากนะ เพราะว่ายิ่งห่างมากยิ่งเพี้ยนนะครับ เอาละครับ ในคลิปนี้ก็น่าจะครบเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณและ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นแบบที่น่าจะน่าจะวัดกึ่นนะครับ คือยากหน่อย แต่ว่าไอ้แบบคลิปแรกก็จะเป็นแบบที่ต้องใช้พละกำลังมาก ต้องกินข้าวมาเยอะถึงจะคำนวณได้นะครับไวหน่อยนะครับ เอาละ ก็คงจะครบเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณของผสมแล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณสมบัติของไอรอนยิ่งยวด แล้วก็ <coughs> เออแล้วก็ตัวของเหลวอัดตัวนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย